สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่กันใน 100 Years Life Simulator นะฮะ ตอนนี้อายุ 23 แล้ว เรามาลุ้นกันดูนะฮะว่าจะมีอายุถึง 100 ปีหรือเปล่านะฮะ เจอแต่ละเรื่อง 23 ปีเจออะไร อ๋อ ง้อได้เหรอ คืนดีกันแล้ว อ้าว What? เอาล้ม <laughs> ชีวิต ไปหางานทำหรือว่าร้องไห้ร้องไห้ก่อนสิ <laughs> ท้อแท้เหลือเกิน อ่ะลุกขึ้นไป เอากระโดด <laughs> ว่ายน้ำเล่น หางานทำ โอเค เราต้องตั้งใจ เพื่อจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อายุเพิ่งจะ23เอง อนาคตอีกยาวไกล ว้าวมันมีซื้อที่ปิดโฆษณาไหม มันไม่มีขายอ่ะที่ปิดโฆษณา โฆษณาอย่างเยอะ เอ้ย เอา24ไปไหนอ่ะ ทำอะไรเนี่ย ผู้จัดการ อ๋อ เสิร์ฟกาแฟผู้จัดการแก้วลอยได้
Hey.
เฮ้ อ้าว โอ้โห โยนแก้วกาแฟใส่ ทำความสะอาดกาแฟที่6นะฮะ ต่อยหน้าเธอ <laughs> จะบ้าเหรอ เราเป็นคนดี เราจะไปต่อยหน้าเธอทำไม ต่อยหน้าปุ๊บเธอโอ้โห โดนต่อยกลับสลบ <laughs> เราผิดพลาดในชีวิตเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เช็ดกาแฟก็ได้ อายุ27แล้ว ปวดท้อง เข้าห้องน้ำชาย เข้าห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายสิ ปวดท้องเข้าห้องน้ำ โอ้โห รีบวิ่งขนาดนี้ ห้องน้ำเต็มเหรอ เหมือนเราจะปวดหนักมากกว่านะ ลองเช็คดูเผื่อมีห้องว่าง ห้องนี้ใช้ไม่ได้ อะไร แค่เคาะประตูห้องน้ำแค่นี้ อายุ28 28ข้ามไปเลยเหรอ29เลย27แล้ว29เลยฮะทำไมไม่โตขึ้นเลยไม่แก่ขึ้นเลยเนี่ย อ๋อ จะซื้อรถแล้ว โอ้โห สีน้ำเงิน 100,000 สีขาว 150,000 สีแดง2อันด้วย เอา 150,000 สิอย่างนั้น เป็นไง เป็นไง นี่เป็นไง เปลี่ยนกันบ้าง เดินแทนเป็นไงบ้างล่ะ ขึ้นรถไหมล่ะ ไม่รับครับ ไม่รับวิ่งตาม ล้ม เมินด้วยอ่ะ ทำหน้านิ่งมาก ชอบความเมินหน้านิ่งเมื่อกี้เหลือเกิน เหมือนคนไม่รู้จักกัน อายุ32นะฮะ เฮ้ มาทางนี้ หัวหน้าเรา เครื่องทำกาแฟที่บ้านฉันมันไม่ทำงานน่ะ มาซ่อมให้หน่อยสิ ขอโทษครับ ผมไม่ว่างครับ โดน <laughs> ไล่ออก โดนไล่ออกก็ผ่านนะฮะ ดีใจด้วย อายุ33 <laughs> ไม่น่าเลยเมื่อกี้ แค่ไม่ไปซ่อมเครื่องทำกาแฟแค่นี้ แกตกอับถึงขนาดนั้นเลยแล้วรถเอาไปขายไหมล่ะตำรวจมา เอ้าตำรวจจับเหรอ เฮ้ยคุณผิดกฎหมายนะเนี่ย คุณถูกจับแล้วเอ้าชีวิต <laughs> ทำไมรันทดอย่างนี้ โอ้โหแย่งปืนหรือว่าถูกจับ แย่งปืนไม่น่าจะดีมั้งยอมโดนจับแต่โดยดีก็ได้ ยอมจำนนครับ คอตกเลยเอารถไปขายดิให้เพื่อน ซื้อมาต้อง150,000อายุ33อ๋อมันแยกกัน34ด้านซ้าย35ด้านขวา ทางเลือกแล้วฮะ ออกมาหรือว่าเข้าคุกฮะ ใช่ไหม เพิ่งจะเข้าคุก จะเต้นทำไมเนี่ยอายุ38ติดคุกกี่ปีเนี่ย ยังอยู่ในคุกอยู่เลย แค่นั่งขอทานนี่ทำไมติดคุกนานเหลือเกิน มีบาทหลวงมาจำเราได้ จำเราได้ ไม่ว่าผ่านมากี่สิบปี ช่วยเขาอ๋อถูพื้น ทำเป็นเมินอ่ะช่วยก็ได้ครับตอนนี้ว่างงานอยู่ อ่ะฮะ ไปช่วยถูพื้นฮะว่างๆ เก็บถังขยะ จัดเก้าอี้ อ่ะฮะ1 ชั่วโมงต่อมา เรียบร้อยแล้วครับหลวงพ่อ อย่าบอกนะว่า งัดห้องขังหนี แกติดคุกมาหลายปีแล้วนะ <laughs> แกจะหาโทษเพิ่มเหรอ อายุ39คือผ่านมาปีนึงเลยเหรอ เพิ่งจะเริ่ม แหกคุก ตกลงติดคุกกี่ปีเนี่ย โอเค อันนี้ ไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหม ไม่มีใครเห็นเลย เลี้ยงไว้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 นิดนึงนิดนึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินเกินเกิน เรียบร้อย ประตูเปิดแล้วออกไปข้างนอก <laughs> ยังจะมีเวลาเต้นอีกวิ่งไปไหนอ่ะ มีสองทาง ด้านนู้น หรือว่าด้านนี้ ประตู โอ้ทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีแน่นอน ด้านขวา วิ่งตรงไป วิ่งตรงไปฮะก่อนจะเจอกับอะไรเจอโฆษณาก่อนตำรวจวิ่งมา3คนโอ้โห โถ่ <laughs> เอาไหมเอาไหมด้านซ้าย มันเป็นประตูอ่ะ ต้องเปิดประตูอีกบานหนึ่งเอาออกไปได้เลยไม่มีการล็อกอะไรทั้งนั้น แล้วมุดท่ออ๋อโยนทิ้งก่อน <laughs> แอนิเมชันนี้แบบสมจริงมากแต่ละท่า มุดท่อนะฮะ รั้วมันปีนได้ไม่ใช่เหรอ กระโดดด้วย ชีวิต ใกล้จะเข้าบ้านปลายชีวิตโอ้โหอยู่ในท่อนี่เกือบปีนึงเลยเหรอโอเควิ่งออกมาได้กลางทะเลทรายอยู่คุกกลางทะเลทรายเลยเหรอ เริ่มเดินมาไกล ออกมาไกลมาก ตกกลางคืนฮะเฮ้ยมีแคมป์ แล้วเดี๋ยวนะชุดเขาไม่สงสัยเหรอ เดี๋ยว ชนเผ่าพื้นเมืองผมขออยู่ด้วยได้ไหมครับผมไม่มีบ้านอยู่ อ๋อได้เลยเนี่ยอยู่ได้เลยมีเต็นท์ว่างอยู่อันนึงพอดี ไม่มีปัญหาตรงนั้นแหละ <laughs> ใจดีเหลือเกิน <laughs> เหมือนทำเอาไว้เพื่อเราโดยเฉพาะนี่แค่ไม่ได้ซ่อมเครื่องชงกาแฟแค่นี้นะฮะชีวิต ต้องมาเจออะไรแบบนี้ อายุ40เอาเสื้อผ้ามาจากไหนเนี่ย ยึดที่นี่เป็นบ้านเลยเหรอ ผ่านไปปีหนึ่ง นอนไปปีหนึ่ง อายุ40หน้าไม่แก่ขึ้นเลย สำรวจหรือว่ากลับบ้าน สำรวจสำรวจก่อน สำรวจทะเลทรายนะฮะ แล้วรู้ทางกลับบ้านเหรอถ้าจะกลับเนี่ย เจอกับอะไรปีน <laughs> มันไปไกลมากเลยนะเกมนี้ จากแค่คิดว่าจะใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา ถึงก็ต้องมาระเห็จเล่ร่อนอยู่กลางทะเลทรายข้างหน้ามีบ่อน้ำ คือถ้าเกิดเลือกกลับบ้านนี้น่าจะไม่ถึงไปเอาเบ็ดตกปลามาจากไหน เดี๋ยวก่อน <laughs> perfect มีปลาด้วย โอ้โหชีวิต ในความโชคร้ายก็ยังมีโชคดีอยู่อ่ะฮะย่างปลากินอ๋อเอามาให้เขาด้วย แล้วสองคนนี้เขากินอะไรปกติกินเลยครับกินเลยครับไม่เป็นไร นี่เป็นไงวิ่งวนรอบหนึ่ง ในความโชคร้ายก็ยังมีเรื่องดีอยู่นะฮะ อ๋ออีกรอบหนึ่งอ๋อเหมือนเป็นการแบบ optional เป็น option ฮะ กลับบ้านทีนี้ แสดงว่าสองคนเมื่อกี้จะมีบทบาทในชีวิตข้างหน้า แน่เลย ขึ้นเครื่องบิน ตกหลุมรัก อ๋อได้แฟนใหม่แล้วมีลูกแล้วเหรอ นี่คือลูกเราเหรอ อ๋อไม่ใช่ลูกเราลูกของคนข้างหลัง เปลี่ยนที่นั่งหรือว่าอยู่ตรงนี้อ๋อแต่ว่าชอบคนข้างๆเรื่องผู้หญิงเบรกไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอกหักอีกติดคุกอีก เปลี่ยนที่นั่งฮะ สบายหน่อยไม่รู้ โอ้ my god <laughs> พี่ขยับไปหน่อยนิดนึงได้ไหมครับ พี่เบียดผมเต็มๆเลย อ๋อเราได้อัปเกรดนั่ง business class โอ้โห ชีวิตอัปเกรดไม่น่าแปลกใจหรอก แต่ปัญหาคือเอาตังค์ไหนมาขึ้นเครื่องบิน อยู่กลางทะเลทรายไม่ใช่เหรอ เดินกลับบ้านฮะ บ้านยังอยู่ไหมล่ะ รถยังอยู่ไหม บ้านกลายเป็นบ้านคนอื่นไปแล้ว บ้านเรา กลายเป็นบ้านคนอื่นไปแล้วเหรอ ใช่หรือเปล่า หรือว่ามีคนมาอยู่ เดินเข้าไปเลย ประตูเปิดอยู่ ไม่มีคน แต่มีรถ มีคนอยู่แน่นอน ไม่รู้ใคร เอ้า หลุม ใครอ่ะ คุณพ่อคุณแม่เหรอ อ๋อ จริงด้วย แล้วพ่อแม่หายไปไหนอ่ะ เราไม่ได้เจอเลย มาไม่ทันฮะ เข้าไปในบ้านหรือวิ่งหนีไปในบ้านก่อนสิอยากรู้มีใครอยู่ข้างใน โอ้โห ชีวิต น่าสงสารมาก ไปติดอยู่ในคุกอยู่นานไง เดินเข้าไปในบ้านฮะ มีรูปภาพอยู่เมื่อกี้ ดูไม่ทัน เขาปิ้งของไว้ข้างหน้าบ้าน คนอยู่แน่นอน เนี่ยรูปใคร แต่ไม่มีใครอยู่ เดินสำรวจดูเอานั่งทำไมเนี่ย ไปดูก่อนสิ อ๋อ เสียใจ เสียใจอยู่ ร้องไห้เสียใจ ตำรวจบุกมาถึงบ้านเลย อย่าบอกนะไปติดคุกอีก ข้างหลัง วิ่งหนี วิ่งหนี โดนยิง โอ้โห อยู่ไม่ถึง100 ปีแน่นอน อย่างนี้ อ้าว ไม่ได้ เข้าบ้านไม่ได้ ต้องวิ่งหนีฮะ เข้าบ้านไปโดนจับ แสดงว่าเจ้าของบ้านโทรแจ้งตำรวจแน่เลย วิ่งหนีก่อน เลือกทางอีกเหรอ รถใครอะ ยังร้องไห้อยู่ แท็กซี่ นั่งแท็กซี่มา ตังก็ไม่จ่าย เช่าโรงแรมอยู่ หนึ่งห้องครับ โห ชีวิตน่าสงสารมาก จะไปหางานทำได้ไหมเนี่ย ติดคุกอย่างงี้ ยังเสียใจไม่หาย มาที่ผับ อ๋อ ต้องการ นักแสดงตลก <laughs> จะได้เหรอบุคลิกเรา มันจะเหมาะเหรอ เดี๋ยวไมโครโฟนนะฮะ ท่านผู้ชมครับ มุกนี้ฮาแน่นอน สัตว์ตัวใดในป่า ซื่อบื้อที่สุด ข้อที่1 ลิง ข้อที่2 หมีขั้วโลกนะครับ มันต้องมีขั้วโลกอยู่แล้ว อยู่ในป่า หมีขั้วโลกครับผม สุดยอดไปเลยมุกหมีขั้วโลกเมื่อกี้ ในป่ามันมีหมีขั้วโลกที่ไหน นั่งเครื่องบิน โอ้โห แบบกลายเป็นตลกแบบชั้นนำแล้วนะฮะ ขอเป็นขวดเป็นกระป๋องนะฮะ หรือว่าขอเป็นแก้ว แก้วดีกว่าเท่กว่า ขอไวน์แก้วหนึ่งครับ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วเดี๋ยวนะ แหกคุกมาดังได้ขนาดนี้เลยเหรอ แหกคุกมาจนแบบ เป็นศิลปินโด่งดัง มาถึงอายุ 48 ฮะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เอาอีกแล้ว คุณจะเรียกสตรอเบอรี่ที่ทำหน้าเศร้าว่าอะไร ข้อแรกคือองุ่น ข้อที่2บลูเบอร์รี่ อ๋อ มุกนี้ blue ก็คือความเศร้านะฮะ เป็นเบอร์รี่เศร้าๆ ก็เลยเป็นสตรอเบอรี่ที่มีความเศร้าบลูเบอร์รี่ครับผม ฮาไหมล่ะ ฮาด้วย <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอ มุกที่2นะครับ เตรียมตัวฮากันให้ดี ทำไมจมูกถึงยาว 12 นิ้วไม่ได้ ข้อแรกนะครับ ไม่อย่างนั้นจมูกจะกลายเป็นเท้า ข้อที่2เพราะว่าพินอคกิโอไม่มีจริง เพราะว่าถ้าเกิดยาว 12 นิ้วมันจะกลายเป็นเท้า ฮาไหมครับ ฮาไหมครับ ฮามากด้วย <laughs> โอเคฮะ มาถึงอายุ 49 นะฮะ เบรกไว้ตรงนี้ก่อน โฆษณาปาไปครึ่งหนึ่ง <laughs> หมดเวลากับโฆษณาไปเยอะมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ